นึกว่าจะจบนะเมื่อวานนี้แต่ยังไม่จบอะดราม่าหวยอลเวงหนึ่งล้านเออหกล้านบาทรางวัลที่หนึ่งที่ร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเมื่อวานเขาไปเคลียร์เงินแบ่งสรรปันส่วนเรียบร้อยดิฉันก็นึกว่าจะจบนะ
อา
เรื่องราวมันยังไม่จบไอ้เรื่องเงินจบแล้วแต่มันยังมีเรื่องค้างคาที่ต้องสะสางกันอีกค่ะคุณผู้ชมคะอ้าวเรื่องนี้ค่ะหลังจากก่อนหน้านี้นะโอ้ยมันเริ่มเรื่องมาจากว่าคุณมนิตเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งในสามีบอกแบบนี้หนึ่งในสามีที่อยู่กันมา
โอ้โฮ ครับ เออ
ยี่สิบหก ปีเรียกว่าเป็นสามีคนแรกดีกว่าอยู่กันมา ยี่สิบหก ปีไปร้องว่าเมียก็คือคุณอังคณารัตน์เนี่ยแกหอบเงินที่แกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะหกล้านบาทนะแต่ว่าเหลือในบัญชีตอนนั้นก็คือสามล้านหนึ่งแสนบาทหนีกับชายชู้ไปแล้วก็เลยมาแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์กับเมียตัวเองเมื่อวานนี้เราก็นึกว่าจะจบทุกดราม่าไปแล้วเนาะเพราะว่าคุณมนิตแกมากับคุณอังคณารัตน์เนี่ยเมียใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเป็นภาพประวัติศาสตร์หลักฐานว่าลูกชายคนกลางลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะคะไปที่ธนาคารธกสสาขาธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดก็ตกลงกันเปิดบัญชีคืนเงินตามสัญญาที่ว่าเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วก็ในบัญชีเงินของลูกๆเนี่ยต้องมีชื่อคุณพ่อคือคุณมนิตด้วยเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวเมียเนี่ยจะมาให้ลูกเบิกจากเงินไปได้แล้วกำหนดอายุอายุอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยนะคะเงินจริงๆเนี่ยจากถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านใช่ไหมหักค่าภาษีนู่นนี่นั่น ก็จะเหลือ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทแต่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ให้ลูกชายคนโตไปด้วยแล้วก็ต้องไปใช้หนี้ใช้สินที่มีอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยก้อนแรก สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยก็คือจบไปละมันเหลือเงินแค่สามล้านหนึ่งแสนบาทเมื่อวานนี้ก็โอนเข้าบัญชีของลูกชายคนโตนะคะ ห้าแสนบาทลูกสาวคนเล็กหนึ่งล้านบาทแล้วก็ตัวคุณมนิตเองเนี่ยที่เป็นคนถูกรางวัลที่หนึ่งคนไปซื้อเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทตอนแรกเขาตกลงกันที่ล้านหกนะ
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยคุณอังคณารัตน์บอกขอสักแสนหนึ่งละกันเก็บเป็นค่าดำเนินการค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะคะแล้วก็จบกันด้วยดีไปนะคะปรากฏว่าที่บอกว่ายังไม่จบนี้มันมีเรื่องค้างคาต้องสะสางคืออะไรคือคุณอังคณารัตน์เนี่ยเห็นไหมเมื่อวานนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอปรากฏว่ากำลังดูแลสามีคนที่สองที่จดทะเบียนสมรสกัน
อืม ครับ
ก็คือจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ทหารพิการอายุหกสิบสองปีผัวคนที่สองอะค่ะที่บอกว่าอยู่ในพื้นที่ก่อนหน้านี้บ้านเดียวกันสามคนน่ะคุณมนิตจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ด้วยหลายคนก็บอกโอ้โหเรื่องนี้มันพีคมันพีคจริงๆเนี่ยนะคะ
ใช่
คุณอังคณารัตน์กำลังป้อนข้าวกับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สามีคนที่สองอยู่ซึ่งพิการอยู่พอดีเลยเนี่ยเธอก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยเธอวางแผนแล้วเรื่องมันโอ้โหดราม่าเหลือเกินก่อนหน้านี้เป็นข่าวไปทั้งประเทศเนี่ยเธอจะไปนุ่งขาวห่มขาวที่วัดดีกว่า
ครับ
ที่วัดบึงโขงแถวแถวบึงโขงหลงที่หนองคายสักเจ็ดวันค่ะช่วงนี้เนี่ยก็จะให้ลูกชายคนกลางเนี่ยดูแลจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ไปแทนนะเสร็จหลังจากเธอปฏิบัติธรรมเสร็จคิดว่าโอ้จะได้แบบ กรรมที่มีมาอะไรทำนองนี้นะชดใช้ไปหน่อย เธอบอกถ้าปฏิบัติธรรมเสร็จเธอจะกลับมาสะสางจะอย่าขาดค่ะกับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ตามความตั้งใจ
เออ
ก็จะให้ลูกสาวของจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เนี่ยมารับตัวจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เนี่ยกลับไปดูแลที่บ้านที่ยโสธรแล้วกัน เธอบอกแบบนี้เธอกับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เนี่ยจดทะเบียนสมรสกันแค่ในนามนะ
ไม่ได้มีอะไรกัน
เออไม่ได้มีอะไรกันเพราะก่อนหน้านี้หลายคนเข้าใจโอ้โหอยู่กันสามคนผัวเมียเหรอเรื่องมันพลิกจริงๆแกบอกว่าจริงๆเนี่ยคือจดกันแค่ในนามดูแลกันมาสิบปีค่ะคือเขาเหมือนเขามีการแลกแลกกันนะเนาะว่าจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เนี่ยก็จะเอาเงินเดือนที่ได้จากบำเหน็จบำนาญหรือว่าเงินเดือนอของทหารไงที่ว่าได้เพราะเป็นพิการเนี่ยนะคะมาดูแลจุนเจือบ้าน
เออ ครับ เออ
ส่วนเธอเนี่ยก็ดูแลจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เป็นการตอบแทนอะไรทำนองอันนั้นนะแต่เธอบอกว่าที่หย่าคราวนี้
อ่า
หย่าเพราะว่าฝ่ายชายเขาอยากจะหย่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาโฉนดที่ดินไปจำนองกับธนาคารเพื่อกู้เงินอีกหนึ่งล้านบาทไปเซ้งรีสอร์ทกับบ้านเช่าเพื่อปล่อยเช่าจะได้หารายได้ไว้เลี้ยงดูลูกๆต่อไปในอนาคตอ่ะไปฟังคุณอังคณารัตน์หน่อยค่ะ
ทำไมเราถึง ให้เขากลับบ้านหรือหย่าครับ
ก็ ความสมัครใจไงคะ
อ๋อเขาความตั้งใจของเขา
ค่ะความตั้งใจของเขา
ก่อนหน้านั้นใช่ไหมที่เขาบอกว่าเขาอยากจะหย่า
ก่อนหน้านั้นที่เขาบอกว่าเขาอยากจะหย่า
ได้ดึงเขาไปไหมว่าเขาอยู่ก่อนไหมไม่ต้อง
ก็เขาก็ขออยู่นะคะว่าเออก็ดูไปเรื่อยๆก่อนไงก็บอกว่าเออถ้าอยู่ก็ไม่ได้ดูนะเพราะว่าจะลงไปบึงเขาหลง จะไปนุ่งขาวสักอาทิตย์นึง
อืม
ถ้าจะอยู่ก็อยู่ได้
แต่ถ้าเขาจะกลับเราต้องการให้เขาหย่าเลยหย่าก่อนใช่ไหมฮะ
ก็ตามความประสงค์เขาไงคะเพราะเราก็จดทะเบียนอยู่ในหน้าที่การงานไม่ใช่แบบ สามีภรรยา
อืม
แต่อยู่ในหน้าที่อะค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยเขาต้องการหย่าเราก็ต้องหย่า
อ่ะคือเธอก็พูดชัดนะว่าจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์อยากหย่าเธอก็จะหย่าส่วนด้านจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์บอกว่าเดี๋ยวจะหย่าตามที่เคยพูดเอาไว้
อืม
แล้วก็จะให้ลูกสาวเนี่ยมารับกลับไปอยู่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนั่นแหละก็เป็นไปตามที่คุณอังคณารัตน์พูดนั่นแหละ จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์บอกว่าไม่ติดใจนะไม่ได้คิดอะไรมากถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะสร้างจะตกแต่งจะต่อเติมบ้านให้กับครอบครัวนี้ก็ไม่ได้น้อยใจค่ะถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลกันมาอย่างดีตลอดสิบปีที่ผ่านมานะคะคือหลังจากหย่าแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าลูกสาวจะมารับจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์กลับบ้านเมื่อไหร่อะไรยังไงอะนะส่วนหวยหกล้านที่เป็นทุกขลาภเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ของครอบครัวนี้เรียกว่าเขย่าเลยอะคืออยู่กันมาสามคนดูแลกันมาดีๆนะอยู่ๆก็ต้องมาเลิกนะเสร็จคุณมานิตก็ต้องเลิกกับคุณอังคณารัตน์อีกต่างหากนะใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าเสร็จเอ่อพอเสร็จเรื่องคืนงงคืนเงินแล้วนะคุณมานิตก็ต้องออกจากบ้านไปนะ
ครับ เออ ฮะ
ถูกไหมเออกลายเป็น
เขาเรียก ทุกขลาภหรือเปล่า
ทุกขลาภเนาะได้เงินมาแต่ครอบครัวแบบคนละทางไปเลยอ่ะ
เออแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแหม
เออ
อยากจะคุยกับทางครอบครัวนี้จริงๆเลยอยากจะคุยกัน
ทำไมคะ
ล่าสุดยังมีการเปลี่ยนอีกคุณมันยังไม่จบอ่ะ
เดี๋ยวนะยังไม่จบเหรอ
คือที่คุณเล่าไปเนี่ยนึกว่าจะจบแล้วใช่ไหม
เออนึกว่าจะจบแล้วก็จบแล้ว
นุ่งขาวห่มขาวกลับมายา
มาสะสางยา
อ่าแล้วแยกกันไปใช้ชีวิตนะฮะใช้เงินที่มีอยู่
แล้ว มันจะมีอะไรที่ไม่จบอีก
มันมีดราม่าต่อฮะ
ยังไงคะ
ไม่หย่าแล้วครับ
เดี๋ยวใครไม่หย่าเอางี้ใครไม่หย่า
อ่ะมันมันมีที่มาที่ไปเป็นการตกลงร่วมกันใหม่ เพราะว่าหลังจากที่เป็นข่าวว่าเดี๋ยวฉันจะไปนุ่งขาวห่มขาวนะฉันจะหย่ากับทางสามีที่จดทะเบียนสมรสคือคุณเทิดศักดิ์เนี่ย
อ๋อ
ปรากฏพลิกล็อกอีกรอบหนึ่งอังคณารัตน์เปลี่ยนใจแล้วครับไม่แยกทางครับเพราะอะไรวันนี้นะครับคุณมานิตออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว คุณมานิตคือผัวคนแรกนะที่ได้เงินไปแล้วนะ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
บอกเนี่ยตอนนี้ตัวเขาตัวคุณอังคณารัตน์ไปเฝ้าจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์ที่โรงพยาบาล
อ้าว
เจ้าตัวเนี่ยเครียดนะครับหลังจากที่เป็นข่าวเป็นคราวเรื่องหย่าเลยเครียด
หมายถึงจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เองเครียด
ใช่เครียดนะครับเบาหวานกำเริบสิ
อ๋อ อ๋อ
เบาหวานกำเริบก็เลยต้องไปโรงพยาบาลอ่ะตัวคุณมณิตก็ไปคุณอัคนารัตน์ก็ไปเฝ้านะครับเลยไปคุยกันใหม่
โอ้
พลิกโฉมอีกแล้ว
คือ
ไม่หย่าเรียบร้อยไม่หย่าไม่แยกทางแล้วเดี๋ยวจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตามปกติ
ก็คือดูแลกันไป
นะครับ เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวมีความอบอุ่น
เดี๋ยวคุณมานิตก็ไม่ต้องออกจากบ้านละ
ไม่ได้บอกถึงขนาดนั้นนะเออแต่เขาบอกตกลงกันใหม่ว่าไม่แยกทางกันแล้วจะกลับไปใช้อยู่ร่วมกันให้ครอบครัวมีความสุข
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันไปเปลี่ยนถึงขนาดว่าไอ้นุ่งขาวห่มขาวไม่ไปแล้วเหมือนกัน
ไม่ไปละโอ
ไม่ต้องไปแล้วเหมือนกั้นนะแผนเลยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
จากการคุยโทรศัพท์กับทางคุณมณิตเนี่ยก็มีเสียงแทรกเข้ามาจากคุณอัคนารัตน์ด้วยนะฮะให้สามีให้คุณมณิตเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวไปเลยว่ายกเลิกการหย่าขออยู่ด้วยกันที่บ้านเหมือนเดิมและหลังจากนี้จะไม่ขอเป็นข่าวอีกแล้ว
เออจบนะคราวนี้หวังว่าจะจบจริงๆจบไหมจบนะเออจบนะทุกคนคะเออ
<laughs> จบไหม โอ้โห ทำเอาสื่อป่วนไปเหมือนกัน
รอดูรอดูเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดู
คนดูก็ป่วนไปเหมือนกัน
เอายังไง
คนดูบอกเลยเรื่องหกล้านบาทนี่ตามไปนี่ยิ่งกว่าละครอะไรอีกก็ไม่รู้
โอ้ใช่ยิ่งยิ่งกว่าครูปรีชากับ
อ่าหมวดจรูนอีกนะ
จ่าอีกนะหมวดจรูนอีกนะเออ
เอออ่ะให้เขาไปพักผ่อน
เออ
<laughs> อยู่ร่วมกันใช้เงินกันอย่างมีความสุขกันไปแล้วกันครับส่วนเราก็สู้ชีวิตกันต่อไปคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง